สวัสดีครับ ผมจะมาเขียนสูตรอินทิเกรตครับ อินทิเกรต0 dx ได้ c อินทิเกรต1 dx ได้ x บวก c อินทิเกรต du เท่ากับ u บวก c อินทิเกรตค่าคงที่ dx ได้ค่าคงที่ x บวก c อินทิเกรต x กำลัง n dx ได้ x กำลัง n บวก1หารด้วย n บวก1บวก c เมื่อ n ไม่เท่ากับลบ1อินทิเกรต x กำลังลบ1 dx ได้ ln absolute x บวก c อินทิเกรต1ส่วน x dx ได้ ln absolute x บวก c อินทิเกรต e กำลัง x dx ได้ e กำลัง x บวก c อินทิเกรต sin x dx ได้ลบ cos x บวก c อินทิเกรต cos x dx ได้ sin x บวก c